มารู้จักยาอายุวัฒนะ คลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรชัยมงคล มีหน้าที่ขับล้างสารพิษ เพิ่มออกซิเจนในเลือด ขับล้างสารพิษสารเคมีที่ปนเปื้อนมากับอาหาร สารตกค้างที่มากับอาหาร และสารปนเปื้อนตกค้างมาจากยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง สารชนิดนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆ สารกันรา สารพิษยอดฮิต ที่อยู่ในผลไม้ดอง ผักดอง ทำให้มีสีสดใส ทำให้น่ารับประทาน อยู่ในไส้กรอก หมูยอ และแหนม สารเร่งเนื้อแดงหรือสารบอแรกซ์ พบในเนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อหมู ทำให้เนื้อมีหน้าตาดูสดใหม่ สารฟอกขาวอยู่ในหน่อไม้ หน่อไม้จีน ถั่วงอก ไวน์ สารฟอร์มาลีนที่พบในอาหารทะเล ให้ดูสดใหม่อยู่เสมอ เมื่อบริโภคไปนานๆจะเกิดการเวียนศีรษะ ปวดท้อง อาเจียน คลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรชัยมงคล เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ขับล้างสารพิษเหล่านี้